คนนี้สมอตเฮ็ดได้ซองซองบอนซองด่างแล้วเนาะเรามาติดตามไปเขาเซตอีกประมาณให้มันได้ที่ห้าด่างคนละแล้วก็มืออื่นใช้มาหยามเบิรงเนาะอันเฮ็ดแบบซี่นี่บุมีเลยบุมี่นอนบ,อบุมีแมลงนีง่อย่างบุมี่แรงไม่จังมาอ้อยมันเห็ดให้เป็นทางมันไปมันไม่เห็นทางเกี้ยงๆแล้วมันสนใจมันย่างไปเนาะเราวแต่เซไปเหยียบใช้กับดักเมื่อกี้ฮัน่น ัวนี้คือแฮวเด้อร์แฮวใส่เอานกเนาะแล้วตัวนี้คือกำลังสเห็ดแฮวใส่แอลกอฮอล์เนาะเมื่อกี้มันแฮวใส่เอานกตัวนี้เป็นแฮวใส่แอลกอฮอล์เขาจะเห็นห้อยกระกอฮอลแถวนี้นี่เอาสิมาลองเบิ่งเดีย๋ยวนี้สิมาใส่เบิ่งเนาะตัวนี้คือขอเกาะสำคัญเนาะ ถากไม้ตัวนี้ได้สองอันแล้วก็เอาไม้ยังก็ไม่ไพ่น้อยไม่บ่งท่นมาเห็ดอีกอันนึงเนาะก็เห็นมันเกาะกันเนี่ยกลไกอันนี้ได้สามอันนี่แหละอันที่สี่ก็คือตัวน่ะไม้กับดักที่มันฟาดลงเนาะอืมภูมิปัญญาของชนพมงเด้อนี่เด้อเผาอื่นนี่ค่อยให้เผาอื่นนี่ต้องมีมิเสื้อในใส่เสื้อมาเนาะใส่ต้นไม้กรงเลยนะใส่เสื้อมัดดึงเนาะอันนี้นี่พวกไส้นั่นเลยนะเนี่ยไม่สองอันตรงนี้แหละ เอราว่าตัวนั้นมึงมึงได้ปะเพราะว่าตัวนี้นะตัวยาวนะเออะแล้วหันมามึงด้วยเอาได้ตัดตัดเออนี่ขันว่าขันว่าใส่ซัดไงถ้าเห็นเหง้าเนาะอันนี้มันกระหอกกระหอกลอยล่ามันเวลายันมันกว้างคนมันหนีทันเนี่ยมันมันลันลงตัดเอาเนี่ยใส่แหี้ยนีซีด่างเนาะซีบอลเนาะแล้วก็ออกทะลุมาเจอส่วนเก่าพระเจ้าบ้วนส่วนเก่าดอกเบี้ยธรรมชาติปลูกไปอย่างคือเป็นหลายแทงไหม อันนี้คือมันเด้อมันคือมันสัก,กคูเนาะค่ายๆคืออันออน่ะขิงข้านี่แหละเห็นบ่อตอนนี้สมัครเฮดได้ซีด่างเันบ่ห้าระอีด่างละเด้อ แล้วก็ฮอดเวลาที่กินข้าวกินน้ำล้วสมฮากับชิคอสำหรับมูนี่กับชิคอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะแต่ว่ามืออื่นเศร้าและสมฮากับชิมาอาทาคลิปต่อมาจากเบิงว่ามันชีได้หรือไม่ได้เนาะมาลองเบิงติดตามเบิงมืออื่นเศร้าเนาะสำหรับมูนี่กับปิดคลิปเพียงเท่านี้่อเด้อพี่น้องเด้อ